สวัสดีครับท่านที่เคารพ ทุกท่าน ในคลิปนี้ ช่องช่างสลักหนังสือเสียง มีความยินดีที่จะนำเสนอ ตำนานหลวงพ่อพุทธโสธร จังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งมีรายละเอียด และความเป็นมา ดังต่อไปนี้ จังหวัด ฉะเชิงเทราปรากฏชื่อเป็นเรื่องราวครั้งแรก ในสมัยกรุงศรีอยุธยา คือในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ เป็นเมืองในราชธานี ชั้นจัตวา เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ปีจอ ประชาชนในสมัยนั้น เรียกเมืองของตนว่าแปดริ้ว แต่ทางราชการเรียกว่าฉะเชิงเทรา ปรากฏมาช้านาน ดังหลักฐานในหนังสือชุมนุมพระราชนิพนธ์ภาคปกิณกะที่หนึ่ง ที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรง พระราชนิพนธ์ไว้ ต่อมาในสมัยสมเด็จพระจักรพรรดิ ใช้เป็นที่ระดมพลในเวลาสงคราม และโปรดให้กรมหลวงลักษณรณเรศ ออกไปสร้างกำแพงเมือง พร้อมปราการขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทั้งนี้ เพื่อจะใช้เป็นเมืองเขื่อนขันกันพระนครทางด้านทิศตะวันออกของแม่น้ำบางปะกง คือฝั่งเดียวกับตัวเมืองนั่นเอง ภายในบริเวณกำแพง ป้อมปราการนี้ ปัจจุบันใช้เป็นเรือนจำประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา นี้ ตามเอกสาร ซึ่งพิมพ์ในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ ในกฎหมายเก่าครั้งกรุงรัตนโกสินทร์ต้นฉบับอยู่ในหอ วชิรญาณระบุชื่อเมืองนี้ว่าฉะเชิงเทรา ต่อไป ก็จะเข้าสู่ประวัติ หลวงพ่อพุทธโสธรจากเอกสาร ซึ่งจัดพิมพ์ขึ้นโดยทางวัด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ความว่า อันบุญญาบารมีและอิทธิปาฏิหาริย์เกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ อภินิหารของหลวงพ่อพุทธโสธร ย่อมเป็นที่ประจักษ์แก่คนทั่วไปทุกสารทิศ ความศักดิ์สิทธิ์และอภินิหารของหลวงพ่อ จะดลบันดาล แก่ผู้ที่มีจิตศรัทธาและเชื่อมั่นในบุญกุศล โดยเฉพาะ ผู้ที่มีศีลมีธรรมอยู่ประจำใจ อันบุคคลทั้งหลายที่เคยกราบไหว้สักการบูชาหลวงพ่อโสธร และขอพรบารมีย่อมประจักษ์ในความจริงข้อนี้เป็นอย่างดีทีเดียว นอกจากนี้แล้ว ความเจริญรุ่งเรืองของพระศาสนาตลอดจนความอยู่เย็นเป็นสุขของประเทศชาติ หลวงพ่อพุทธโสธรก็ได้แผ่บารมีปกป้องคุ้มครองมาตลอด ฉะนั้นจึงนับได้ว่า หลวงพ่อพุทธโสธรจึงเป็นพระพุทธรูปองค์หนึ่ง ซึ่งทรงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ อันเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง ควรแก่พวกเราชาวไทย ควรจะได้ให้ความนับถือและสักการบูชา ตลอดกาลนาน หลวงพ่อพุทธโสธร เป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยทองสำริด สมัย ล้านนาล้านช้าง ปางสมาธิเพชร พระเนตรทราย หน้าตักกว้าง ศอกเศษ รูปทรงวิจิตรสวยงามมาก ต่อมาพระสงฆ์ในวัดเห็นว่าการต่อไปในภายหน้า ทรชน ที่มีกิเลสตัณหาโลภะแรงกล้า มีจิตใจใฝ่ต่ำเป็นบาป หมดศรัทธาความเลื่อมใส หาความเลื่อมใสไม่ได้ ก็จะนำเอาไปเป็นประโยชน์ส่วนตัว ไม่เป็นการปลอดภัย ท่านจึงพากันพอกปูนเสริมให้ใหญ่หุ้มองค์จริงไว้ภายใน ดังปรากฏในทุกวันนี้ ซึ่งมีหน้าตักกว้าง สามศอกสี่นิ้ว ตามประวัติเล่ากันว่า ในสมัยโบราณทางภาคเหนือสมัยนั้น เรียกกันว่าล้านช้างล้านนา มีเศรษฐีพี่น้องสามคน มีจิตใจเลื่อมใสศรัทธาจะสร้างพระพุทธรูปขึ้นมา เพื่อเสริมสร้างบารมีเพิ่มพูนพลานิสงส์ จึงได้เชิญพราหมณ์มาทำพิธีหล่อพระพุทธรูปปางต่างๆตามวันเกิด อันมีปางสมาธิ หมายถึงพระพุทธรูปประจำวันพฤหัสบดี ปางสะดุ้งมาร ตามโหราศาสตร์กล่าวว่ามีพระเกศ ปางอุ้มบาทหมายถึงพระพุทธรูปประจำวันพุธ เมื่อทำพิธีบวงสรวงชุมนุมเทวดาตามโหราศาสตร์ในสมัยโบราณ ด้วยแรงศรัทธาและกุศลที่สร้างในครั้งนั้น ทำให้เบื้องบนรับรู้ว่า ถ้าสร้างพระพุทธรูปสามองค์นี้แล้ว ต่อไปในภายหน้า จะต้องไปคุมถึงสามทิศสามทาง เพราะฉะนั้นจึงได้อัญเชิญเทพเบื้องบนมาสถิตอยู่ในองค์พระแต่ละปาง แต่โบราณพระพุทธรูปเรียกว่าพระพุทธรูปหรือปางต่างๆของพระพุทธองค์ มีเทพชั้นสูงได้มาจุติในพระพุทธรูปที่หล่อขึ้นมา เมื่อทำพิธีปลุกเสกแล้ว จึงได้อัญเชิญเข้าสู่วัด ต่อมาพระพุทธรูปทั้งสามองค์ที่หล่อขึ้นมาดังกล่าว ได้โยกย้ายมาหลายยุคหลายสมัย นับปันเป็นเวลาหลายร้อยหลายพันปี จนกระทั่งได้มาอยู่ที่จังหวัดสุโขทัย